แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีค่ะฝ้ายณัฐมนต์กันทวงศ์มิสแกรนด์พิจิตร
เป็นยังไงบ้างคะกับการประกวดที่ผ่านมา
ก็ถือว่าโอเคค่ะ จากที่เราแบบไม่มีฐานแฟนคลับ แล้วก็คนก็ได้รู้จักกับเรามากขึ้น คนได้รู้จักจังหวัดพิจิตรมากขึ้น
อืม
ก็ถือว่าเราแบบ ประสบความสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งค่ะแม่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าแฟนๆเนี่ยพอได้เห็นเราในรอบ prelim แล้วก็รอบ final เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเหมือนเราฉายแสงมากขึ้นกว่าเดิมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าแบบ จากที่แบบเราในด้อมเราไม่มีฐานแฟนคลับเลย แล้วเราก็เริ่มโชนแสงขึ้นมาเรื่อยๆทำให้แบบเราเป็นที่รู้จักของคนมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีใจที่แบบ เห็นคนให้กำลังใจเราเยอะแล้วก็ support เราเยอะมากขึ้นค่ะ
อืม มีโอกาสที่จะกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ในการที่จะมาประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกครั้ง
โอ้ 90%เลยค่ะแม่แต่ว่าขอปีหน้าไปบ่มเพาะแบบ บ่มให้แบบมันพร้อมมากกว่านี้แล้วก็จะกลับมาอีกแน่นอนแต่ต้องรอติดตามนะคะว่าจะกลับมาปีไหน
โดยส่วนตัวเราคิดว่าเรายังขาดอะไรอยู่
จริงๆหนูอ่อนเรื่องภาษาค่ะอย่างที่แบบได้ให้สัมภาษณ์กับพี่ณวัฒน์ไปแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เตรียมการไว้แล้วว่าเราจะ ฝึกในด้านไหนแล้วก็กลับมาใหม่ให้มันดีกว่าเดิมแล้วก็แบบ คือกลับมาอีกทีเราไม่พลาดอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับที่แบบว่าแฟนๆบางคนเนี่ยคือรู้สึกว่าเสียดายในตัวเราเพราะว่าด้วยความที่ว่าอะหน้าเราสวยละหุ่นเราดีละแต่แค่ว่าเหมือนแบบจริตเราอาจจะยังไม่ได้เต็มที่ในปีนี้
อืม ก็รู้สึกถามว่ารู้สึกยังไงจริงๆมันก็ถือว่าเป็นครูหรือว่าให้พี่ๆเขาให้คำแนะนำเรามาแล้วก็ เอาไปปรับใช้หรือว่าเอาไปเรียนรู้ได้ค่ะเพราะว่ากลับมาอีกทีเราจะได้รู้ว่าข้อบกพร่องเรามีตรงไหนแล้วก็เราสามารถที่จะเอาไปปรับแล้วก็กลับมาให้มันดีกว่าเดิมได้ค่ะแม่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะกลับมาอีกครั้งเข้าสู่วงการการประกวดนางงามอีกครั้งแล้วยังอยู่กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์คะ
จริงๆอ่ะหนูชอบมิสแกรนด์ตั้งแต่แรกเลยแต่ตอนแรกที่พี่เลี้ยงบอกว่าให้ไปลงมิสแกรนด์หนูก็แบบดีใจมากๆแต่ว่าปีเนี้ยเราไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะกลับมาปีถัดๆไปให้มันใหม่ให้มันปังแล้วก็ให้มันดียิ่งๆขึ้นไปให้ทุกคนจดจำฝ้ายคนนี้ตลอดไปค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มมีฐานแฟนคลับเราจะยังคงเขาเรียกว่าเหมือนสานต่อแล้วก็ต่อยอดในเรื่องนี้ไหมเอ่ย
สานต่อแน่นอนค่ะแม่เพราะว่าคนแฟนคลับในด้อมเราก็คือแบบเหนียวแน่นกันมากๆเลยอะรักแล้วก็เอ็นดูฝ้ายแบบ สุดๆเราอะไม่เคยได้รับสิ่งนี้เราไม่รู้จักว่าแบบตอนแรกเราไม่รู้ว่าแฟนคลับที่แบบเขาเปย์เขาแบบให้กำลังใจกันเยอะๆมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราได้รับแล้วเราก็รู้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยที่แฟนคลับรักเรามากๆค่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณค่ะทุกคนที่รักแล้วก็ support ฝ้ายนะคะ ขอบคุณแบบ จริงๆมันตื้นตันอะจากด้อมฝ้ายมันมีแค่20คนเองจากตอนนี้มันก็แบบเพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support ฝ้ายที่เอ็นดูฝ้ายนะคะฝ้ายก็สัญญาว่าจะตอบแทนทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ
พอจะบอกได้ไหมว่าโอกาสที่เราจะกลับ มาอีกครั้งเราจะลงในภาคไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้ฝ้ายยังไม่แน่ใจว่าจะลงในภาคไหนค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามฝ้ายนะคะ ติดตามว่า ฝ้ายพิจิตรจะกลับมาในจังหวัดไหนอีกค่ะ
แต่รับรองว่าจะกลับมาในรูปแบบใหม่แน่นอน
มาแน่นอน ใช่ แบบใหม่แบบสับแบบปังไม่ไหวเลยค่ะแม่
ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ขอกำลังใจจากแฟนๆนะคะ Lady Society นะคะ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วย แล้วก็แฟนคลับในด้อมของฝ้ายด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ฝ้ายแบบนี้ตลอดไปนะคะ